วันนี้พามาชม ผลของการใส่ปุ๋ยเร่งลูกเร่งพูนะครับ ทั้งหมดเนี่ย ตั้งแต่ผม ใส่มาเนี่ยสามครั้ง ในจำนวนสามครั้งเนี่ย ใส่ครั้งแรก พึบไปเนี่ย ประมาณสิบวันก็ใส่ครั้งที่สอง แล้วก็ถัวเฉลี่ยก็อยู่ประมาณอีกสิบวัน ใส่ครั้งที่สาม ใส่สามครั้งนะครับ ก็ตกแล้วอยู่ประมาณ ยี่สิบ ตอนนี้ประมาณน่าจะเป็นยี่สิบหรือยี่สิบห้าวันแถวๆเนี้ย อืม ตอนนี้เรามาดูผลงานของมัน แค่ ยี่สิบกว่าวันสาม ไม่ถึง ไม่ถึงเดือน ดูสภาพครับ อันนี้นี่ โอ้ ใหญ่กว่ามือเรามากเลยครับนี่ สามโลขึ้นไม่ขาดครับลูกนี้ ติดติดกันเลย ลูกนี้ก็ใหญ่อยู่แล้วอันนี้ก็ใหญ่อันนี้ใหญ่คราวนี้กิ่งมันเนี่ย อ่าสองลูกนี้เนี่ยมันดัน ดันถึงลูกนั้นถึงกระเฉียงออกข้างไปเลยนะครับเนี่ยลูกนั้น ดูสภาพมันคราวนี้เราสังเกตดูเนี่ยพอเราใส่ปุ๋ยชุดนี้เข้าไปปั๊บเนี่ย หนามมันเริ่มจะ ตามันถ่าง พอมันถ่างหนามมันออกแบนอย่างนี้เลยไง ยอดหนามมันจะแบนแต่แต่ออกทำนองจะแบนนี้ยังไม่ได้เริ่ม ได้ที่แก่จัดเลยนะครับนี่ มันขยายภูเร่ง โอ้ ลูกนี้ลูกนี้ลูกนี้เนี่ย สมมุตินะครับไม่สมมุติละไอ้ด้วยไอ้นี้ประมาณสามโลได้อันนี้ก็สองโลกว่าอันนั้นก็เฉียดสองโล เผลอสองโลกว่าด้วยซ้ำไปลูกนั้นนะ สอง ห้าหกเจ็ด สามลูกเนี้ย จะอยู่ประมาณเจ็ดถึงแปดกิโล อ่าใส่ปุ๋ย อยู่แค่ ยี่สิบกว่าวัน เพราะว่าเราใส่สิบวัน สิบวันใส่ครั้งหนึ่งสิบวันใส่ครั้งหนึ่ง ที่พามาดูเนี่ยผมว่ามัน มันโตเร็วครับนี่ โตเร็วแล้วก็หนามออก หนามออกเป็นแบนอย่างเงี้ย มันยังไม่ได้หนามจีบๆเข้าหากันเหมือนที่เขาขายตามท้องตลาดไง ทุเรียนที่เขา ขายตามตามท้องตลาดเนี่ยหนามมันจะ หนามมันจะตั้งชิดๆติดกันลูกเขียวๆ ก็เขาคงตัดอยู่ประมาณ น่าจะอยู่แถวแถว ร้อยกว่าวันมั้งครับตัด ตัดขาย ก็ในกรณีที่เขามีเยอะนะครับเขามีเยอะเขาก็ต้องรีบ ตัดขายถ้าให้มันแก่จัดสุกเต็มที่แล้ว ตัดออกมาเขาอาจจะขายไม่ทันแล้วมันจะเกิดความเสียหาย แต่ของเราเนี่ยเราปล่อยให้แก่จัดเต็มที่เลยเนี่ยเขาว่ากัน แต่ว่าที่พาดูเนี่ยคือนี่ดูสภาพนะครับ ถ่ายแบบ เอาแบบใกล้ๆเห็นหนามมันออกเป็นแบนมันไม่ได้หนามตั้งจีบเออถ้าอย่างเงี้ยลักษณะเนี้ยหนามมันจะตั้งจีบก็หากัน แต่พอช่วงไหนที่มันเป็นภูอู้มันขยาย หนามแบนเลย เดี๋ยวให้ดูลูกนู้นครับ ลูกนู้นอยู่ลูกเดียวโดดๆเลย ดูลักษณะทรงหนามมันนะครับ เรียกว่าภูใหญ่ว่างั้นเถอะหนามแบน โอ้ หนามไม่ตั้ง แต่ละลูกที่ใส่มาดูสภาพนะครับ นู่นอีกลูกหนึ่ง โอ้ถือว่าสวยครับ อันนี้ดูใกล้หน่อย เรียกว่า เอาเอานิ้วแหย่ร่องได้แล้วเพราะตามันถ่าง ปกติถ้ามัน ช่วงร่องที่มันเป็นที่มันไม่มีพูนะครับมันก็จะแหย่ยากๆนิดนึง เพราะว่าตามันถี่เล็ก หนามมันทิ่มก็หากันนะ มันจะแหย่เข้ายาก แต่ช่วงไหนที่มันเป็นเนื้อของทุเรียนอยู่เนี่ย ดูสภาพมันเราแหย่จนถึงพื้นข้างในได้เลย ก็คือ มันพยายามขยายเร่งพูว่างั้นเถอะ ยี่สิบกว่าวัน ถือว่าสวยเลยครับนี่ อันนี้กี่ลูกนี่กิ่งนี้กิ่งเดียวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด สี่เจ็ดลูกทั้งหมดกิ่งนี้กิ่งเดียว ถือว่า ถือว่าดีครับใส่ปุ๋ยยี่ห้อนี้นะครับ ถือว่าสมสมควรสมควรหาซื้อ หาซื้อใส่ จริงๆผมซื้อมาก็แค่ เอาแค่ห้าโล ใส่ช่วงระยะลูกมันใหญ่ ซื้อมาห้าโลนี่ก็ หว่านไปหว่านมาเหลือไปใส่ต้นอื่นด้วยซ้ำไป ใส่พวกทุเรียนเล็กด้วยซ้ำไปแต่ว่าอันนี้นี่คือตั้งแต่ใช้มานะครับนี่ ผลปรากฏว่าทุเรียนนี่โหลูกใหญ่ดี หนามออกแบน เดี๋ยวพาไปดูอีกลูกหนึ่งครับ ดู ชุดรุ่นสองนะครับ ขนาดรุ่นสองนี่ก็ เรียก ภูมันใหญ่ เสร็จแล้วหนามแบน มันต่างกันตรงหนึ่งคือ ลูกใหญ่แต่ขั้วขั้วไม่ได้ใหญ่ ขั้วมันไม่ได้ใหญ่ มันมีความรู้สึกว่าขั้วกับลูกไม่ balance กันนะ ขั้วเล็กลูกใหญ่ มันขยายแต่ลูก ขั้วมันก็ไม่เอาตาม ไอ้นี่ทับ น้ำทิ่ม ดูสภาพขั้วมัน ดูกิ่งมันนะครับนิดเดียวเองแต่มันก็เลี้ยงลูกได้ นี่ขั้วนิดเดียวแต่ลูกเนี่ยโหเบลอเลย ลูกใหญ่ดีขั้วเล็ก นี่ก็น่าจะได้สักสามโลขึ้นนะครับลูกนี้ ดูทรงแต่ละลูกนะครับ ยิ่งไอชุดนั้น ชุดนั้นอยู่แน่นกันเลยครับ ยัง หนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบหกลูก อยู่ติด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 กันเลย เออ กิ่งอื่นว่างๆก็เยอะแยะไปแต่ไม่ไปอยู่อยู่ติดกันเลย เดินยากนิดนึงครับเพราะว่า กีบเกสรยังอยู่ ยังติดอยู่เหมือนเดิม ชอบแต่มัน ชอบแต่มันขยายได้ดีครับนี่ ดู ขั้วมันไม่ได้ใหญ่นะครับนี่ ขั้วไม่ใหญ่แต่ลูกมันใหญ่กว่า ค่อนข้างที่มันจะออกแนวไม่ balance กัน ดูอย่างอันนี้นี่อันนี้ลูกใหญ่เออขั้วก็ยังดูใหญ่มั่งครับ เอออย่างนี้มัน balance กันมันสามารถดึงลูกเลี้ยงได้แต่เจอลมเจอฝนเจอพายุมันยังมีแนวโน้มว่ามันจะอยู่ อืมแต่อย่างนี้นี่ อันนี้เนี่ยอันนี้ขั้วเล็ก แต่ลูกใหญ่อย่างเงี้ย เจอพายุหนักๆกว่าจะไม่อยู่เอา ค่อนข้าง ค่อนข้างเยอะสมควรครับ มันมีรุ่นสองกับรุ่นแรก ที่ขนาดโตหนีหนีต่างกันเยอะ ดูอย่างชุดนู้นครับ ชุดนู้นอัดกันอยู่สามลูก ผลสรุปทุเรียน ต้นนี้นะครับ คิดว่าคง เรื่องของการร่วงเนี่ยร่วงจาก ยอดแตกหรืออย่างอื่นเนี่ยคงหมดแล้วแหละ ต่อไปก็อยาก ต่อไปก็น่าจะเหลือ ก็คือ ใหญ่และสุก ถ้าไม่เจอลมพายุพาลงจากต้นซะก่อนนะครับ ก็ นับแล้วรวม รวมรวมแล้วนี่ก็ เก้าสิบหกลูก คิดว่านับละเอียดแล้วนะครับ เก้าสิบหกลูกของทุเรียนต้นนี้ ขนาดไซส์ก็ ต่างกันเยอะพอสมควร ตอนนี้นี่ที่เห็นใหญ่สุดก็ น่าจะอยู่สามโลครึ่ง สามโลครึ่งเยื้องๆไปทางสี่นั่นแหละครับ ที่เหลือก็น่าจะอยู่สองโล ห้าสองโลหก อย่างลูกนี้ก็เมน ลูกนี้ก็ถัวเฉลี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณสองโล สองโลหนึ่ง สองโลสองไม่น่าจะเกินนั้น ประมาณนั้น แต่ว่าก็ มันก็ยังอยู่อีกที่ว่า อีกเป็นเดือน เดือนกว่าเหมือนกัน กว่าที่มันจะสุกนี่ก็มันจะขยายใหญ่ขนาดไหน แค่ตอนนี้นะครับประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสองโลสองโลสอง สองโลหนึ่ง ถัวเฉลี่ยประมาณเนี้ยอย่างลูกนี้ก็ สามโลไม่หนีแน่นอนครับนี่ สามโลนี่อยู่แน่ นี่อย่างลูกนี้ก็ ที่ใกล้สุดนี่ก็ สองโลไม่ขาด ไอ้นี่ก็สามโล สามโลห้าไม่ขาดครับลูกนี้อย่างเงี้ย ยังอีกเป็นเดือนยังมีเวลาขยาย แล้วเพิ่มน้ำหนักได้อีกเยอะ ก็สรุปง่ายๆก็คือเห็นแล้วอะว่าเราใส่ปุ๋ยนี้ขึ้นมาเนี่ย ค่อนข้างลูกมันจะ ใหญ่ ตาหนามมันจะออกแบนเร็ว มันจะขยายเนื้อแล้วตาหนามแบนเร็ว น้ำหนักสูงคือถ้าใหญ่จัดๆรุ่นสามโลขึ้นเนี่ยเขา ภาษาคนที่เขาขายทุเรียนเขาว่าเขาเขาว่ามันทุเรียนตกเกียรติ คือมันใหญ่จัด อืมส่วนมากเขาจะ นิยมอยู่ประมาณสองโลสองโลห้า สองโลครึ่งสองโลแถวๆเนี้ย เขาว่าเขาเรียกว่าทุเรียนที่กำลังพอดี เวลาชั่งน้ำหนักขายมันก็ไม่แพงเกินไปแล้วก็ไม่น้อยเกินไปถ้าขึ้นสามโลขึ้นไปนั่นก็แสดงว่าตกเกียรติก็คือมันใหญ่เกิน ใหญ่เขาเรียกว่าซื้อไปแล้วอาจคนสองคนกินไม่หมดประมาณนั้น เขาก็เลยเรียกทุเรียนตกเกียรติผมก็เข้าใจนี่แหละครับแต่ว่าคนปลูกทุเรียนน่ะ อ่าถ้าคนปลูกทุเรียนเนี่ยยิ่งเจอลูกใหญ่ยิ่งชอบ เพราะว่าลูกใหญ่สามโลสี่โลเนี่ยโอ้ยคนปลูกเจ้าสวนนี่ยังชอบเลยแหละครับ คนขายเขาตกเกรดก็ช่างมันเถอะถ้ามัน ถ้าเขาไม่ซื้อเรากินเองก็ได้ <laughs> ยิ่งลูกใหญ่ยิ่งชอบครับเนี่ย คนคนคนปลูกนะครับ ส่วนคนขายเขาก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก แต่ถ้าลูกใหญ่จัดจัดสามโลสี่โลเขาก็ไปผ่าขายกัน เอาเป็นว่า ผลออกมานะครับ ผมใส่สามรอบก็คือยี่สิบกว่าวันแล้วแหละ สามรอบจะนับเป็นสามสิบวันก็ไม่ได้ เพราะว่าใส่ครั้งแรก ครั้งที่สองถึงจะเริ่มนับก็สิบวัน ครั้งที่สามก็อีกสิบวัน รวมแล้วสามครั้งก็ยี่สิบ รอบหน้าครั้งที่สี่ถึงจะครบหนึ่งเดือน แต่ว่าลูกทุเรียนเรานี่ขยายใหญ่หนามแบนผลสรุปนะครับ เอาเป็นว่ากว่ามันจะแก่นี่มันจะไปขนาดไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีนึงครับ ขอบคุณครับ